ส่วนมากนะครับลูกค้าบอกว่าเบรกนุ่มนะฮะ
เบรกนุ่ม
อ่าฮะเบรกนุ่มคือเบรกจะไม่ทื่อเกินไปรู้สึกเบรกเนื้อเบรกจะนุ่มเบรกแล้วรู้สึก
อืมอืม
เบาเท้ามันก็คือร้านค้าพร้อมบริการแหละเพราะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ ไม่ใช่ซื้อปั๊บแล้วใช้ได้เลย มันมันต้องมีการติดตั้ง
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมและนี่เบรกกันอีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้นะครับเราก็อยู่ที่โซนบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับผม วันนี้นะครับพาทุกท่านนะครับ มารู้จักกับอีกหนึ่งครอบครัวของนิวเบรกของเรานะครับ นั่นก็คืออู่ Runway Tire Shop นะครับผม เดี๋ยวไปรู้จักกับทางอู่เลยนะครับ ว่าที่อู่แห่งนี้นะครับ ให้บริการอะไรบ้าง ไปกันเลยครับ ครับผมแล้วตอนนี้นะครับท่านก็อยู่กับช่างฟิปแล้วนะครับผมเดี๋ยวให้ช่างฟิปนะครับช่วยแนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีครับผมช่างฟิปนะครับร้าน Runway Tire Shop นะครับหลักๆเลยนะครับบริการของเราเป็นร้านยางนะครับผมในส่วนของยางนะครับก็จำหน่ายเปลี่ยนยางปะยางนะครับผมนะครับแล้วก็มีในส่วนของช่วงล่างนะครับผมบริการซ่อมเปลี่ยนช่วงล่างนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับผมรวมถึงงาน service เบื้องต้นนะครับ
อืมอ่าแล้วก็มี feedback ของลูกค้าไหมครับ ที่เปลี่ยนผ้าเบรกของ NIKOYO เบรกไปเนี่ยครับ
ส่วนมากนะครับลูกค้าบอกว่าเบรกนุ่มนะฮะ
เบรกนุ่ม
นะฮะเบรกนุ่มคือเบรกจะไม่ทื่อเกินไปเนื้อเบรกจะนุ่มเบรกแล้วรู้สึกเบาเท้าประมาณนี้นะครับ
อืมอืม อืมครับผมแล้วสมมติว่าถ้าผมจะมาเปลี่ยนผ้าเบรกเนี้ยปุ๊บ มีคำแนะนำอะไรบ้างไหมครับสำหรับลูกค้าที่กำลังจะมาเปลี่ยนผ้าเบรก
ก็ ก็มีเปลี่ยนผ้าเบรกพร้อมเจียจานเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกถามแล้วก็มีราคาบอกแจ้งไว้เกี่ยวกับระบบเบรกครบจบในที่เดียวนะครับ
อืมนี่ครับบอก อืมครับร้านอยู่ที่ไหนครับนี่
ร้านอยู่ทางเข้าสนามบินสุวรรณภูมินะครับบางนากมสิบห้านะครับอยู่ตรงข้ามกับเซ็นทรัลวิลเลจนะครับผม
อืมครับถ้ามาไม่ถูกก็โทร
โทรสอบถามได้เลยนะครับผมช่างฟิปนะครับศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด สองครับ
ก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่มีปัญหาเกี่ยวกับรถนะครับ หรือว่าที่จะต้องการเปลี่ยนผ้าเบรกของ NIKOYO เบรกนะฮะสามารถเข้ามาบริการได้ที่นี่เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณช่างฟิปมากนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
NIKOYO เบรกชื่อนี้ที่คุณมั่นใจ